สวัสดีครับผมชื่อนายจุลพี เพิ่มฤทธิ์อยู่ห้อง5/4ขเลขที่2ขครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแสงเดือน มนมุก ม.5/14 ก เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทเสภาสามัคคีเสวกค่ะ ผู้แต่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ขึ้นครองราชย์เมื่อ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 มีพระนามเดิมว่าสมเด็จพระเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธค่ะ เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระชรินทราบรมราชินีนาถค่ะ เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ สมเด็จพระเจ้าฟ้ามชิราวุธ เสด็จพระราชสมภพเมื่อ 23 ตุลา พุทธศักราช 2453 สวรรคตเมื่อ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ค่ะ
จุดประสงค์ในการแต่งนะครับ ใช้ขับเสภา อธิบายเรื่องการฟ้อนรำคั่นระหว่างการแสดง ส่วนกลอนเสภานะครับ เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ใช้เพื่อการขับเสภา มีสัมผัสฉันทลักษณ์เหมือนกลอนสุภาพ
เรื่องบทเสภาสามัคคีเสวกมีทั้งหมด 4 ตอน ได้แก่ 1. กิจการแห่งพระนที สรรเสริญพระนทีเมื่ออยู่บนสวรรค์จะมีร่างเป็นเทวดา แต่เมื่อพระอิศวรจะเสด็จไปไหน พระโขนที่จะแปลงร่างเป็นวัว 2. กาลีนิรมิต กล่าวสรรเสริญพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งศิลปวิทยา 3. วิศวกัมมา กล่าวสรรเสริญพระวิศวกรรม เทพเจ้าแห่งการก่อสร้างและงานช่าง กล่าวถึงความสำคัญของศิลปะไทย 4. สามัคคีเสวก กล่าวถึงความสามัคคีของราชการ คุณสมบัติที่ดีของข้าราชการ มีความจงรักภักดี ซื่อสัตย์ ขยันขันแข็ง รักษาเกียรติของข้าราชการค่ะ คุณค่านะคะ คุณค่าจะมีด้านเนื้อหา 1. ให้ความรู้เกี่ยวกับช่างไทย ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะแต่ละแขนง 2. ให้ข้อคิดคติสอนใจของราชการผู้ที่ทำงานกิจกรรมต่างๆ ค่ะ คุณค่าด้านต่อไปคือคุณค่าด้านสังคมค่ะ 1. สะท้อนศิลปวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่อดีต 2. สะท้อนให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศในยุคนั้น 3. สะท้อนค่านิยมคุณค่าที่ดีงาม เช่นความสามัคคีค่ะ
ข้อคิดนะครับ 1. ศิลปะเป็นวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะด้านไหนๆ ถือว่าเป็นมรดกที่มีคุณค่า แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติ ควรรักษาสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปครับ 2. ความสามัคคีเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้สังคมและประเทศชาติก้าวเดินและพัฒนาได้ 3. ประชาชนควรตระหนักในหน้าที่ของตน และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่นั้นอย่างเต็มความสามารถ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ